โอ้โอ้โอ้
หนูวอนกราบเถอะค่ะกฎหมายประเทศไทย หนูศรัทธาทนายทุกคนเลย
อืม
จริงๆหนูศรัทธาทนายของทุกคนในประเทศไทย หนูศรัทธา คนไทยหนูรักคนไทยหนู
อืม
หนูขอโทษที่หนูไม่ดีแต่ ทำไมอ่ะทำไมคนดีจะต้องโดนทำร้ายอ่ะ ในเมื่อความถูกต้องหนูอธิบายไปหมดแล้วอ่ะที่รักคะ คุณต้องเอื้อทำไมต้องเอื้อประโยชน์ให้ ให้ลูกหนี้ขนาดนั้นในเมื่อเขาเป็นคนไม่ดี
อย่าไปว่าอย่างนั้นอย่าไปพูดคำนั้น
ไม่ใจใจเย็น
อย่าไปพูดคำนั้นเออ
ก็หนูไม่มีปัญญาไม่มีการศึกษานิสัยก็ทุเรศทำตัว
เอาไม่เป็นไร
เออไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ทุเรศแต่มันคือเรื่องจริงอะที่หนูพูดอะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่
ทำไมต้องไปเอื้อประโยชน์ให้เขาเปลี่ยนกฎหมายได้ไหม
อ่ะ
เปลี่ยนกฎหมายได้ไหมให้กฎหมายมัน คุ้มครองคนที่เป็นเจ้าหนี้ที่ดีกว่านี้ได้ไหมคะหนูขอร้องเถอะ
อืม
พอแล้ว
วันนี้หนูยอมรับทุกอย่าง
ใจเย็นพอก่อนให้พี่หนุ่มพูดบ้างใจเย็น
อ่ะ
เยอะแยะมากมาย เชื่อไหมหนูไปทำงานได้เงินนิดเดียวหนูก็เลยคิดว่าโอ้เป็นดาราแม่งไม่รวย
อืม
นะ
เออ
ไม่รวยจริงๆคือเหนื่อยมากแต่ถ้าไม่ใจรักคือทำไม่ได้แต่มันรัก
อ่า
เออ
จริงๆ
ค่ะ
อืม
หนูก็เลยคิดว่าด้วยด้วยด้วยความที่หนูอะทำอะไรไม่เป็น
อืม
เนี่ยแหละคือจุดเป้าหมายของหนูหนูจะต้องสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจ
อ๋
อ่า
เป็นนักธุรกิจให้ได้หนูจะทำให้
อ
อ่าฮะ
พ่อแม่ลูกทุกคนที่บอกว่าหนูทำไม่ได้หนูจะทำให้เห็นว่าวันหนึ่งหนูจะทำได้ในเมื่อวันนี้หนูหาเงินแสนได้ทำไมหนึ่งล้านหนูจะหาไม่ได้แล้วทำไมร้อยล้านมันจะไม่มีมันมีหนูอยากได้อะไรมันต้องได้
อ่า อืม
ตอนนี้คุณนายเมย์เฟื่องอารมณ์ก็เอาเธอไปเล่นละครแล้ว
เออ
ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบสามนี้
โอ้เธอได้ไปถ่ายละครกับคุณนายเมย์แล้ว
อ๋อไปถ่ายละครแล้วกับพี่เมย์เหรอ
เรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ละครเรื่องอะไร
เรื่องอ่า อ่าสิ้นแสงตะวันอะไรสัก
อ๋
อ่
อย่างนึงเนี่ยแหละค่ะ
แล้ว
า
อ
เดี๋ยวไปถ่ายหนังของพจน์อานนท์อีก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีละครติดต่อมากี่เรื่อง
ก็เอ่อก็มีโอกาสมาเรื่อยๆเลยครับมาได้อีกนะ
ค่ะ
อ่
ตอนนี้มีหลาย
คะ
า
เรื่องแล้วเหรอ
ก็ก็ อ่าตอนนี้มีเพลง
อ่า
เออมีเพลง
มีเพลงด้วย
อุ้ยเพลงมาแล้วเหรอ
เออเพลงนางมีเพลงด้วยนะเธอ
มีเพลงแล้ว
เฮ้ยเพลงเพลงมาไงอ่ะลิลลี่
ค่ายเพลงมานำเสนอมาแต่ว่าหนูยังไม่ได้ตกลงเพราะว่า
ติดต่อมา
ต้องเสียเงินไหมเธอเดี๋ยวเขาเก็บเงินเธออีกหรือเปล่า
ไม่เสียไม่เสียเขาบอก
อ่าโอเค
ต้องได้ตังค์นะทำงานเราต้องได้ตังค์นะเรา
ได้ตัง
เออ
ต้องไม่เสียเงินนะ
ค่ะได้ตัง
สามพันห้าพันหมื่นสองหมื่นเธอต้องเอาไว้ก่อนเข้าใจไหม
เออ
เอา
เออ
อ่าเอาหมดนะ
เอาเอาเอา
ค่ะ
อ่าก็
ตอนนี้อะไรก็เอาหมด
ตอนนี้มีค่ายเพลงติดต่อมา
ใช่
มีละครแล้ว
ละครล่ะตอนนี้ติดต่อมากี่เยอะไหม
กี่เรื่อง
ไม่ก็เนี่ยแหละมาขอพี่บดตามช่วยหนู
เออ
วันนั้นมีคนเขาถามเธอว่าเธอพูดอีสานได้เปล่า
<laughs> อ่า
เอา
ฉันบอกเธอเป็นคนลาว
พูดลาวได้ป่ะ
บอเว้าบ่ได้เลย
เออ
เขาเว้าลาวบ่ได้
นี่นะนะเพราะนั้นน่าจะ
เออ
อีหลี
ได้แล้วเรียบร้อยภาษาลาว
อืมนั่นแหละวันนั้นที่ช่องเขาดูอยู่ก็บอกว่าพี่พี่พี่เขาดูอยู่เขาถามว่าเธอพูดอีสานได้หรือเปล่า
ภาษาอีสาน
อืม
พ่อแม่พี่น้องเขาเกิดอยู่ประเทศลาวเด้อจ้าเขาฮักประเทศลาวเด้อล่ะฮักฮักคนลาวและก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนลาวทุกคนต่อให้เขาจะอยู่ประเทศไทยนะเขาก็ฮักประเทศลาวคือเก่า
อืม อ่า
เออ
เอาสิ
เห็นไหม
สรุปคุณอยากอยากอยากเป็นดาราหรืออยากมีครอบครัว ลี่บอกว่าจะไม่เลิกได้ไหมฉันอยากมีเป็นทั้งสองสองสองอย่าง
ขอฉันสองอย่างได้ไหม
อืมเขาก็ไม่ยอมแล้วลี่ก็บอกว่าให้เลือกอีกทีฉันอยากเป็นดาราลี่ก็บอก
อือฮึ อืม
โอเคงั้นคุณก็ทำตามความฝันของคุณงั้นผมจะไปอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออก็
ในวันที่
ลี่ก็ยอม
ค่ะ
<laughs> ก็ยอมแต่แล้วเขาก็ไม่ได้ดูแลแต่เขาดูแลลูก
อืม
แล้วหนูได้เงินเดือนทุกเดือนอะได้เงินทุกเดือนตลอดแล้วหนูก็งงทำยังไงดีแต่หนูมีเงินเก็บประมาณสามสิบกว่าล้าน
อื ม อือฮึ
หนูก็ตีเงินเก็บของหนูให้เขาไปหมดเลยงั้นคุณเอาเงินไปไปเทรดให้ฉันหน่อย
อืม อืม
เขาก็เทรดให้พอเทรดให้ช่วงโควิดบิตคอยมันบูมมากช่วงนั้นอะ
อืม
หนูได้เงินเดือนเงินเดือนจากการเทรดสิบล้านยี่สิบล้านเลย
ง่ายๆ
มันมีแต่เงินของลี่ทีเนี้ยลี่ไม่ชอบคืออะไรก็แล้วแต่ ลี่เป็นคนศรัทธาพญานาคมากๆเพราะ
อยากโกหก
อืม
ลี่ได้ดีเพราะพญานาค
อืม
อ๋อ
แต่ว่า ที่หนึ่งเลยก็คือพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เออ
อืมทีนี้ ปู่เนี่ยให้ทรัพย์ลี่เยอะมาก
เออ
ทีนี้ลี่ก็ได้เล่นนาคีทวีภพก็คือเกี่ยวกับพญานาคคือ
ก็คือเขาเอามาหลอกเราต่อ
อืม
ไม่ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับปู่ต้องทำให้ดีๆ
อีก เธออย่าไปพูดงี้เดี๋ยวคนมาหลอกเธออีก
อืม อืม
เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวเอาพญานาคมา
เออ
เออใช่
หาเต็มไปหมดเลยไม่ได้เธอ
ทีนี้เขาก็แบบเอ้ยตอนแรกหนูก็ไม่เข้าใจ
เออ
น้องอยากเล่นบทอะไรไหมเดี๋ยวมาให้พี่เดี๋ยวพี่ให้บทนี้หนูก็งงเฮ้ยมันมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ก็เลยเชื่อว่าเป็นพญานาคประทานเงินให้ประทานงานให้
ไม่ไม่ไม่ คนที่มาคนที่มาบอกว่าเป็นหุ้นส่วน
อืม
เออ
กับลี่เนี่ย
อืม
หนูมารู้ทีหลังว่าอ่ามีนักแสดงอะไรก็ไม่รู้ซึ่ง เขาเขาแบบจะมาแบบว่าขอเล่นบทนี้แล้วต้องจ่ายเงินเออ
อ๋อนี่ไง อ๋อมีจริงๆเธออ๋อถ่าย
เอานี่ถ่าย
ไม่ไม่
จริงๆเนาะ
จริง
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือหนูเขาจ้างให้หนูไปเป็นนางเอก
อ่า
มนตรานาคราช
อ๋ออันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
มนตรานาคราชอีกแล้ว
ๆอันนี้ได้เงินอันนี้ได้เงิน
อันนี้ได้ on air ไหม
อันนี้ได้เงินค่ะ
เออ โอเค
อันนี้ได้เงินอันนี้โดนจ้างอันนี้
อันนี้จะ on air เมื่อไหร่ยังไง
on air ไปแล้วช่องห้า
อ๋อ
อ๋ออันนี้ได้เป็นจริง
อันนี้ได้เงินไม่ต้องเสียเงินเนาะ
อันนี้ได้เงิน
อ่าได้เงินหนูได้อ่าอ่าคิวหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
เท่าไหร่ โอ้โห
โอ้โอเคโอเค
อ๋อถือว่า
เยอะ
เยอะเยอะเยอะเออ
เยอะนะสำหรับมือใหม่เออ
หมื่นนึง
ไปกี่คิวไปกี่คิว
ใช่
ก็สิบกี่คิวสิบ
โอ้ก็เป็น
โอ้โหเป็น
อ่ะเยอะนะเป็น
คิว
แสน
แสนโอเค
แสน
โอเคเธอโอเค
เออ อันนี้
เออ
อย่างนี้เธอเลิศเธอเธอเธอ
โอเค
เก่ง
เธอไม่ได้โดนหลอกแล้วเนาะ
ใช่
เออ
เธอแล้วไม่ใช่สำคัญเออเรื่องเธอเออเล่นหนังเล่นหนังแฟนเธอไปไหนแล้วแฟนประเทศฮ่องกง
เอ่อ
เออพอเขาบอกว่าเราจะเป็นดาราเขาเลิกกับเรา
เธอ
ก็เรื่องฐานจิตหนู
เลย
อืม
ก็จะไปสร้างบำรุงพุทธศาสนาช่วยเหลือคนยากไร้ถ้าหนูมีบุญมากก็อยากจะทำโครงการเขาเรียกภาษาไทยอะไร
ช่วยเหลือเด็กเหรอคะ
ทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างในรูปทุกรูปแบบบุญ
ช่วยเหลือผู้คนให้โอกาสคนอื่นด้วย
ค่ะในทุกรูปแบบบุญ
ในฐานะที่เราได้รับโอกาสมาเนาะเพราะฉะนั้นเราณวันนี้เรามองคนออก
ใช่
เมื่อก่อนเราอาจจะพลาดที่เรามองใครไม่เป็นอาจจะถูกหลอกได้ง่ายด้วยความซื่อของเรางั้นทุกวันนี้เรามองคนออกแล้วหรือยังว่าเขามาไม้ไหนมาดีหรือมาโกงออกยัง
มองยังไม่ออกแต่หนูจะระวังตัวเอาไว้
สุดยอดมันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมคะจริงๆมันต้องอย่างนี้ขอให้หนูระวัง
ครับ
อยากทำอะไร ถ้าหนูตั้งใจดีหนูจะประสบความสำเร็จค่ะขอให้หนูพบเจอแต่คนดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่หนูหวังลิลลี่เหงียนค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
น่ารักเนาะคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วบางทีเราเจอคนมาก็เยอะเราเพิ่งเห็นคนที่แบบใสซื่อ นี่แหละคนพร้อมที่จะโกงเขาด้วยความใสซื่อและน่ารักเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ